โอ้ นี่ สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาจะไปหาหน่อไม้กับสาวฝนเหนือเนาะ บ่มีสาวตู้สาวเตยเด้อมื้อนี้
มาสองคน
น้องมาสองคนว่าซั่น ตาย่าง นี่เข้าป่าอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกแล้ว หาหน่อไม้
สาวเลาะ
เขาเจ้าว่าเขาไปหาได้เนาะฝนเนาะ เฮาก็เลยมาหาลองเบิ่งว่าสิได้หรือบ่
เพราะว่าเขาได้หลาย
เขาเจ้าหาแล้วเขาเจ้า มีบ่ มีบ่ นี่แหนงน้อยๆ นะ เอาโลดน่ะ นั่นน่ะ แหนงน้อยๆ นี่
เออ
โอ้ คนมันตาดี
ก็คือบ่เห็นนะ
โซ่ดูได้อันใหญ่แท้
เป็นตาโซ่อยู่บ่ล่ะ นี่ แต่อันไหน
มา ได้อันหนึ่ง ฮะ เลาะมาตั้งนาน ขาวบ่
ขาวแล้ว
หน่อขาวๆ จั๊วะ เสียงบ่เข้าติ
เออ
บ่ได้อันใหญ่เนาะ ได้แต่อันน้อย โอ้ ได้แล้วอันหนึ่ง <laughs> ดีใจ
ถือไว้ ถือไว้
สาวฝนหมานเด้อ
ถือไว้
เจาะไปอีก บางทีมันมีคนขุดขนาดเลยเนาะ
ไปเลยก่อน
โอ้ ได้อีกแล้ว
อันนี้น้อย
หมานขนาดเลย แต่ว่าบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง โอ้ ขาวคัก ได้แล้วหนึ่ง เอา
มา จะหาตัว
โอ้โห นี่พี่น้องได้อีกแล้ว ว้าว
ว้าว นี่เบิดคนใดนี่ เบิดคนใดนี่
ใหญ่สุดเลยนี่นะ โอ้ หาเบิ่งกันเด้อ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วนะพี่น้อง โอ้ จะมันใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย แมงกินบ่ เย้ ขาวจั๊วะ นี่ ได้อีกแล้วทุกคน เป็นยอดเลย เออ ยอดงาม ออกสีอิดๆ ค่ะตอนนี้
สีม่วงๆ
โอ้ หน่อขาวๆ ยังบ่ทันได้หน่อใหญ่เนาะ ก็เป็นกระตุดกระตา เด้อ สาวฝนหาอยู่ทางนั้นเด้อ ได้อยู่บ่ อยู่คนละภาคก่อเลย ได้อันใหญ่เนาะทุกคน แต่ว่าตอนสับบ่ได้ถ่าย มันหกเบิ่งนี่ โอ้ แต่หามาตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะฝน
นี่แม่นแล้ว
ว้าว พอแกงแล้วได้นี่ ไป ตอนนี้เฮาก็ได้ยอดใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ บักใหญ่เลย เห็นปะ ยอดใหญ่เลย โอ้ นี่ ได้มาแล้ว นี่
เบิ่งดู เบิ่งดู
นี่ได้หลายเติบไปเลยเนาะนี่ เดี๋ยวพอแกงนะ ก็มีแต่กระตุ้นใหญ่ๆ พี่น้องนี่ เบิ่งจะเอาให้เบิ่ง
พอแกงแล้ว
โอ้ นี่ตัวใหญ่สุด ใหญ่สุด <laughs> โอ้ มันหมาดเลยมัน นี่
นี่
ยอดใหญ่เนาะ อันนี้ใหญ่กว่าหมู่เลย บนป่าบนเลยมั้งเนี่ย <laughs> โหยุ่งโหยง มือจนว่ามันเกาะ เดี๋ยวนะคะ ก็เอาเมือแกงแล้วพี่น้องวันนี้
ให้กินข้าวง่าย
สับออกกระตุ้นนี่ก็ได้นี่ นี่ได้อะ หมักงัดแล้วนะ มีสองยอด จับเอา นี่อีกยอดหนึ่ง ได้สองอันทุกคน กองกินนี่
โอ้
สับแข็งโพด <laughs> ไปแล้ว เอาจับตัวนี้ หน่อไม้บงเนาะ มันเป็นตาออกมา
สีภูเขา
ที่ใส่ตัวนะฮะ ไปใส่แหละ ว้าว ได้สองอัน
เออ โอ้ย โอ้ย
มีน้ำได้อยู่ห้วยโดดๆ
ได้ดอก
หลังจากที่หาหน่อไม้แล้วก็มาขุดจุดจี้มาใส่แกงหน่อไม้เนาะทุกคน
บ่มีดอก
หาขุดดู นั่นๆๆ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ ขุดจุดจี้ในกองขี้ควาย
อาหารบ้านนอกบ้านนา
อาหารเยอะ อาหารโปรดประโยชน์เยอะ
ใช่ โอ้
หลายบ่
คนมันหลาย มันลง
ก็ฮูหลาย แม่นบ่เลยฮูมันนี่
กองฮะ พี่
เนี่ย หลายตัวอยู่ จุดจี้ในกองขี้งัว
นี่ อุ้ย
อุ้ย ได้หลายตัวเลย ใส่กระเป๋าอ่ะฝน กองไว้ก่อนวะ
อุ้ย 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 เกินปุยมุ้ย
ซับมาแล้ว โอ้โห มี
นี่
ใส่ นี่แหละ ใต้ไปแล้วนี่ นี่ใต้ไปแล้ว เออ ตัวดำๆ มา
พี่ สามตัว
จุดจี้น้อย จับเอานะแม่ ไต่ไปแล้วค่ะ จับมาไว้พี่
พี่มันยังอันนี้
ให้สาวฝนขุดจุดจี้
ผู้สาวขุดจุดจี้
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 จับเอาพ้นนี่ โอ้ นี่ ทุกคน
ใช่
นี่ตัวดำๆ นี่ นี่ตัวดำๆ เออ ตัวน้อยกระจิบริบ
นี่ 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 นี่
มนไปบ่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ไต่ยำๆ ยำๆ อยู่
นี่ นี่ นี่
<laughs> คนมนไปบ่ละ
เฮ้ย
เก็บใส่กระเป๋าพุ้น ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ไปหมดแล้ว
ไม่กินวันนี้ เนี่ย มันเนี่ย มันมาลีนี่เนี่ย
เพิ่นหลี เพิ่นหลี สองตัว สองตัวหลี เปลี่ยนกันขุดก็ได้บัดนี้ โอ้ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เด้อ
ที่เห็นหูมันติ
โอ้นี่ เอ้ยได้แล้ว
เอ้ยนน
ตัวใหญ่ โอ้ ได้ตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ได้หลายตัวขนาดคุยนี้เนาะตัวใหญ่ฮะ
ได้ห้าตัวแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าว นี่ นี่ โอ้
งูจุจีกับมี
อีโอ้ได้หลายบ่ได้หลายบ่มีแต่หน่อขาวๆ
ขี้ดินขี้ดิน
นี่ทุกคนตัวนี้คือหน่อใหญ่สุด
แดงแล้วบ่นี่ บ่แดง
แม่นกุจี้ก็ทั้งหลายถ้าเป็นกุจี้คือใหญ่แท้นี่ ขุดเอาในโฮมันน่ะเด้ โอ้แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเลย บัดนี้เฮาก็สิใบต้มแกงก่อนเนาะทุกคน หน่อไม้เฮาก็จืดแล้วทุกคนเฮาก็มาเกี่ยมตัวแกงเลย ใส่ข้าวเบื่อลงไป ป้ายำยานางเขียวขนาดเลย นี่ทุกคนซอสเด็ด มีเห็ดเข็มแล้วก็แมงกุดกีนี่เฮาใส่ขี้เรียบร้อย ใส่เห็ดเข็มน้ำนี่แซ่บพอได้นี่ บอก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  ใส่น้ำปลาแดกลงไป หอมทวนๆเลย แต่ก็มีนี่ทุกคน เปิดบอก <laughs> ข้าวหุงกำลังหุงข้าวอยู่นี่เฮ็ดสองเตาเลย โอ้โห เป็นตาแซ่บขนาด มาเด้อทุกคนเด้อนี่ ข้าวหุงร้อนๆ ข้าวหุงฮ้อนๆกับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
แซ่บ
แล้วก็มีแมงกุดจีนำ
มึงหอนดิ
แมงกุดนี่ตัวใหญ่ขนาดเลยคน
คนกินมันก็จีไง
เรียกตัวบ่ ห้าหกตัว ตัว ถึงเบิด
บ่มีจักโต บ่ได้เอา
เอ้ยเคยว่าเอาเออ
อย่ามันบ่สุกง่าย
อยากมัน
คือให้หลายถ้ากินไว้บอก
บ่เหลือ
บ่ละ
อืม
แกงเชนน้องซี่อม
คำบอกไม่ใช่
อืม
เลยไปเอา เผ็ด แต่ประมาณ6หมาก
หอม
มาฉันคือบ่มี
กินข้าวเจ้ากับแกงหน่อไม้เข้ากันคักขนาด ไปหามาแล้วแกงเลยค่ะแซ่บเลยเนาะบ่ไว้แฮมคืน
อืม ไม่ชด จะชดบ่ชดเดี๋ยวแพ้ยังนั่น
จักชดชดแผลก็ยัง <laughs> แผลก็ยังชดชดใหม่ๆร้อนๆบุ่นว่าเอ้ยเลยมือเพราะว่าหน่อไม้ก่อนหน่อไม้มันเป็นน้ำนะพุ่น
เลยยังยิ้มอยู่ อืม
ว่า
ว่าหนามนี่ก็มันแหลม
ไปใจกะเกาะไปใจกะเกาะ
หัวยงหัวยงเบิด
หัวยุหัวยอ
แกกันแกเฮ็ดละโงกเดือนห้านี่ไม่เคยได้กินนะฝนตกกันเฮ็ดออก
ห้องจะไปกินเนาะไปกินน้ำมู
อาหารก็บ่ได้
เอาใช่ค่ะ
มันก็กินดอกกระเจียวนะ
อืม
อิ่มเหรอ
คือกัน
เอาใส่กันแล้วเลย บ่กินรอบสองกินรอบหนึ่งพอ
มาเบิด
กินแล้ว กินแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ขอตัวปิดคลิปซะนี่บัดนะ
อืมภาษา
แซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ปิดซะนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์
และกดแชร์
ก็กระดิ่งติ้งติ้ง
กดติดตามผมเด้อแล้วก็
อืม
การขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาของพวกเฮาเด้อฝากเป็นกำลังใจให้พวกเฮาหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
สบายดี